อรุณสวัสดิ์นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ สนามบิน ขอนแก่นนะครับ เตรียมเดี๋ยวต้องจากนี่เราต้องไปต่อเครื่องที่สุวรรณภูมินะครับ ไป Singapore นะฮะ เตรียมตัววิ่ง Singapore marathon นะครับ วันอาทิตย์นี้นะครับ ก็ เก็บเวลต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยว ไว้พบกันนะฮะบนเครื่อง ตอนนี้ก็มาถึงสุวรรณภูมิแล้วนะครับ อยู่ที่เกต เตรียม เดินทางต่อไป Singapore นะครับ ครึ่งชั่วโมง boarding เกือบไม่ทัน ได้วิ่งได้เดินได้วิ่งได้เดินอีก แม่ชีวิต ก็คนเยอะนะครับ วันนี้ ตอนนี้มาถึงถึง gate เรียบร้อยแล้วแล้ว gate ก็อยู่แบบ สุดท้ายเลยนะ
May I have your attention, please?
สี่สิบ
We are now inviting those passengers with small children
boarding แล้วนะครับ
and
ไว้เดี๋ยวเจอกันที่
any passengers requiring special assistance to begin boarding.
ชางยี่ มาถึง Singapore เรียบร้อยนะครับ สนามบินชางยี่ ตอนนี้ก็มาถึงที่พักแล้วนะครับ เอ่ออยู่ที่เอ้ผมไม่ได้สปอนเซอร์ <laughs> เอ่ออยู่ในเมืองเนี่ยแหละครับ กลางเมืองเนี่ยนะครับเเอาเป็นว่าตอนนี้นะฮะนิดนึงพอดีเมื่อกี้ต่อก่อนที่จะขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่มาตักเตือน ผู้ชายคนหนึ่งให้ใส่แมส สรุปแล้วใน Singapore ยังต้องใส่แมสอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะมี ข้างนอกอะนะ คือภายนอก อาคารอะไรเงี้ยถนน โอเคไม่ใส่ไม่เป็นไร แต่ถ้าเข้าตึกนะครับ ขึ้นรถไฟฟ้าอยู่ในตึกอาคาร เอ่อเขาให้ใส่ นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าจะมี ระบาด กันอยู่นะครับ อ่ะตอนนี้เดี๋ยว ขอไปพักก่อนนะครับ นอนสักงีบหนึ่งตอนนี้ที่นี่ห้าโมงเย็นแล้ว นะครับ ไป ไปทานข้าวที่ไหนเดี๋ยว มารายงานครับ ห้องพักผมนะครับ อ่ะ บี ซี หนึ่งสามสี่นะครับนักวิ่งใครอยากได้นะครับหรือนักกีฬา ติดต่อพี่อ๋องเลยนะฮะหนึ่งสามสี่กระเป๋า ใช้ดีมากเลยนะครับแต่ ไม่ผ่าน ไอ ซี เอ นะครับวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจ <laughs> ตม.ก่อนที่ผมจะออกจากแชงยี่นะฮะโอ้โหเรียกเลยฮะ ส่งหรือว่าทรงเราไม่ให้นะครับไม่ใช่กระเป๋านะทรงเราน่าจะเป็นทรงเราแน่เลยเนี่ย นะครับวันนี้ดูเซอร์มาก ดูวิวหน่อยดิ นะครับผมอยู่ชั้นสิบสี่นะฮะมองลงไปโอ้โห อันนี้ก็จะเป็นวัดจีนนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะซ้ายมือนี่น่าจะเป็นอัลเบิร์ตนะ แล้วก็นั่นน่าจะเป็นห้างอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวจะ ทีแรกว่าจะพักแหละแต่เดี๋ยวเริ่มหิวละไปหาอะไรทานก่อนดีกว่า นะครับ Singapore ฝนนะครับเมื่อกี้ติดฝนนะครับอยู่พักหนึ่ง เอาละครับเดี๋ยว อันนี้ข้าวของนะฮะเพิ่ง ห้องน้ำนะครับ ดูนะครับก็ รูปแบบเล็กๆสบายๆนะครับอยู่ได้อยู่ได้นะครับไม่มีที่ฉีดก้นนะ นะครับ แบบฉบับของ เมืองนอกนะครับเมืองอยู่เมืองไทยนี่สบายสุดแล้วครับโอ้โห นะ เดี๋ยวผมขอพักก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อย ว่ากัน นะครับ อ้าวใครที่จะเดินทางมา Singapore รอบนี้นะครับ ไม่ใช่รอบนี้ก็คือปีนี้นะฮะนะครับหรือที่ช่วงที่เหลือเนี่ยนะครับช่วงนี้เขาก็ พยายามโปรโมทให้มาเที่ยวนะครับ Singapore Tourism Board นะครับ ก็พาสปอร์ตนะครับ วัคซีนพาสปอร์ต แล้วก็ ใบตรวจคนเข้าเมืองที่สามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับกรอกจาก เว็บไซต์เขาได้นะครับ กรอกสามวันก่อนมานะครับ เอ ที เค ไม่ต้องนะครับไม่ต้องแล้วนะครับ ส่วนเรื่องของ แมส นะครับหน้ากากเนี่ยนะครับ เราแนะนำพกไว้ดีกว่านะครับเพราะว่ามีเมื่อกี้นี้ที่ สถานีรถไฟ ไม่ใช่สถานีรถไฟสนามบินเนี่ยแหละครับนะฮะก็มีพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับ รักษาความปลอดภัยเนี่ยนะครับเดินมา แจ้งให้กับ หลายๆคนนะฮะให้ใส่ นะครับสรุปก็ยังมีใส่อยู่นะครับแต่ออกมาข้างนอก บนท้องถนนนี่ก็ฟรีสไตล์ครับนะฮะแต่ถ้าเขาตามตึกตามอะไรพวกนี้นะครับโดยเฉพาะใน รถไฟใต้ดินหรือบนรถเมล์นะครับก็ใส่นะครับเขายังใส่กันอยู่นะครับ ก็ เอ่อ ก็เป็นครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ผมมา Singapore บ่อยนะครับ แล้วก็ เที่ยวนี้มามีภารกิจวิ่งมาราธอนนะครับเช้าวันอาทิตย์นะครับ ตีสี่ครึ่งปล่อยตัวนะฮะ cut off เจ็ดชั่วโมงครึ่งก็ วิ่งวิ่งเดินเดินเรามาเที่ยวนะฮะเดี๋ยวจะเก็บภาพสวยๆเมืองเขานะครับแต่ลุ้นนะครับเพราะว่า พยากรณ์อากาศบอกว่า ฝนจะตกนะฮะฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องรอลุ้นนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปพักก่อนนะครับแล้วก็ว่ากัน นะครับเดี๋ยว หรืออาจจะไปหาอะไรทานดีกว่า หิวแล้วนะครับ โอเคครับไว้เจอกันครับ สิ่งที่ผมอยากให้ประเทศไทยมีนะครับ นี่แหละครับ น้ำจากก๊อก ที่สามารถดื่มได้เลย นะครับเมื่อไหร่ ประเทศไทย จะมีแบบนี้บ้าง อันนี้ก็จะเป็นกิมมิคนะครับร้านอาหารนะครับก็เขามีที่ล้างมือนะฮะ อัตโนมัตินะครับ สอดมือเข้าไปนี่ฟองสบู่ก็ ออกมานะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำนะครับจะมีน้ำอุ่นน้ำเย็นนะครับ ล้างมือพอ เราเอามือออกมาจากเซ็นเซอร์ใต้ก๊อกนะฮะ ทิชชู่ก็ ส่งออกมาเลยครับ นะครับ กิมมิคฮะใช้ได้นะฮะ Singapore นี่ gadget อะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ อรุณสวัสดิ์นะครับวันที่สองเช้าวันที่สองนะครับเดี๋ยวจะลงไป ทาน breakfast นะครับ คลิปนี้นะฮะนะครับคลิปคลิปนี้ดีกว่าคลิปนี้นะฮะอยากจะทำ เมื่อนำเสนอนะครับที่ใครที่ สนใจนะครับนักวิ่งนะครับนะฮะอยากมาวิ่งสัมผัสบรรยากาศต่างประเทศบ้างนะครับ แต่ยังไม่ใช่ไม่มีโอกาสได้ไปเมเจอร์นะครับ ก็มาลองใกล้บ้านก็ได้นะครับมาราธอนใกล้บ้านนะฮะอย่าง Standard Charter เนี่ยเขาก็อันนี้ผมไม่ได้สปอนเซอร์อะไรจาก Standard Charter นะแต่ว่าสมัครมานะครับ Standard Charter เขาจะมีซีรีส์ของเขานะครับก็คือ Standard Charter Singapore Standard Charter เค แอล นะครับ Standard Charter ของเซี่ยงไฮ้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็มีฮ่องกงนะครับ ก็เก็บ รายการใกล้ๆบ้านนะครับจริงๆก็เดี๋ยวนี้ไม่แพงนะครับค่าใช้จ่ายนะครับก็อยากจะนำเสนอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆใครที่สนใจนะฮะนักวิ่งนะครับอยากจะมา สัมผัสบรรยากาศต่างประเทศบ้างนะครับวิ่งเป็นยังไงนะครับ Singapore นะฮะนะครับใกล้บ้านเรานะครับแล้วตอนนี้ประเทศเขาก็เปิดแล้วอีกอย่างนึงก็คือผมมาที่นี่บ่อยแล้วก็ชอบอย่างหนึ่งก็คืออากาศที่ค่อนข้างที่จะ คือเมื่อคืนนี้ปกติลูกสาวผมจะไม่ค่อย เดินไม่ค่อยออกเป็นคนเดียวในในบ้านที่ไม่ออกกำลังกาย เอ่อเมื่อวานพาเดิน นะครับ เอ่อ เกือบ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ เอ่อ เขาไม่ ไม่บ่นว่าเหนื่อยเลย ถ้าสังเกตดูนะแต่พอตอน เอ่อ ช่วงท้ายๆพอตัวเองอิ่มแล้วเนี่ยนะครับ เอ่อคือเขาเขาอยากไปเช็คอินสถานที่ต่างๆที่เขาเขาในกลุ่มเพื่อนเขาที่มาเที่ยวกันเนี่ย ไปเช็คอินกันเนี่ยเขาก็จะไปอะไร Facebook อะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาต้องมีแบบนั้นอ่ะนะ วัยรุ่น ก็ไม่มีบ่นเลยและอีกอย่างหนึ่งผมเดินเนี่ยนะครับก็เพื่อที่จะเหมือนกับเป็น check out run นะครับ บอกได้เลยว่า แตกต่างจากบ้านเรามากเลยนะเดินเดินข้างถนนเลยเนี่ยนะครับ ผมว่าอย่างหนึ่งเนี่ยออกเทนของน้ำมัน รถเขาเนี่ยมันมันแตกต่างจากบ้านเราหรือเปล่าเพราะว่า ไม่ได้กลิ่น แก๊สโซฮอล์หรือกลิ่นน้ำมันเลยอะนะฮะคือไม่ไม่ใช่ว่าเป็นรถไฟฟ้าอะไรนะแต่เป็นรถธรรมดาเนี่ยแม้กระทั่งรถเมล์เนี่ยนะครับยังไม่ได้กลิ่นแล้วก็ไม่มีควันดำเลยนะนะครับคือเดินเนี่ยแล้วเราสามารถที่ยังยังสูดหายใจได้ตามปกติอยู่ นะครับ แล้วก็ พาไป ชมสถานที่ เขาเรียกว่าน้ำพุแห่งแห่งความมั่งคั่งนะครับ Wealth Fountain of Wealth เนี่ยนะครับ เป็นฮวงจุ้ยอะไรนี้แต่แต่อันนั้นคือเรื่องของ ความเชื่อโชคลางอะไรพวกนี้นะครับแต่ผมประทับใจเรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่เขาเนี่ยนะฮะจริงๆมันสำหรับผมเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับวงเวียนธรรมดาเนี่ยนะฮะแล้วก็ทำน้ำพุขึ้นมานะครับมีตึกล้อม มันก็เป็น location อะไรที่ดีแต่ ใครจะไปรู้ล่ะครับคือเป็นมันก็เป็นวงเวียนรถรถกลับ กลับ ให้ให้รถกลับ เอ่อเรียกว่าอะไรกลับกลับตัวเนี่ยนะฮะ มันเหมือนกับเป็นทางตันนะผมไม่แน่ใจนะแต่เราไม่ได้เดินไปถึงไกลถึงขนาดนั้นแต่ว่าสิ่งที่อยากจะรู้เนี่ยว่าเราจะข้ามจากไอ้ไอ้จุดที่เราอยู่เนี่ยซันเทคตึกซันเทคเนี่ยนะครับตึกตึกซันเทคหนึ่งหรือหรือสองเนี่ย จะข้ามไปที่วงเวียนไอ้ไอ้กลางวงเวียนเนี่ยจะทำยังไงนะฮะเขาก็ทำทางลอด นะครับไอเราก็คิดว่าทางลอดธรรมดาลงไป โอ้โหลงไปที่ไหนได้ข้างล่างเนี่ยนะครับ ชั้นใต้ดินปรากฏว่าเป็นพื้นที่ที่เขาทำเป็น shopping mall เหมือน shopping mall เลยแล้วเป็นร้านอาหารเนี่ยแหละครับตามคลิปนี่นะฮะเดี๋ยวไปดูนะฮะคลิปนี้เลย เป็นไงล่ะครับนะฮะสายเกมเมอร์นี่โห โปเกมอนนะครับแล้วก็มีร้านของชินจังนะฮะ แต่แต่นี่เป็นแบบบูธเล็กๆนะฮะ แต่ของบ้านเราเนี่ยทำในในร้านในในห้างสรรพสินค้าเนาะแต่นี่คือเป็นพื้นที่ที่แบบใช้สอยข้างใต้วงเวียนเนี่ยนะฮะเพื่อที่ให้ คนคือคนที่นักท่องเที่ยวเนี่ยอย่างเราเนี่ยนะฮะอยากจะไปดูไอ้น้ำพุเนี่ย ถ้าเป็นบ้านเราก็คงแบบเป็นทางเดินธรรมดาลงไปอ่ะแล้วก็มุดมุดลงไปเสร็จปุ๊บโผล่อีกข้างนึงก็เป็นน้ำพุแล้วก็เดินกลับจบแต่นี่ไม่ โอ้โหยังมีสิ่งดึงดึงดูดนะฮะแล้วแถมเป็นร้านอาหารแล้วรู้สึกว่าเห็นเห็น มีเขาเรียกว่าอะไร Paradise Dynasty อ่าเป็นร้านที่ดังเลยนะครับ อะไรอ่ะเป็นร้านเขาเรียกว่าอะไรอ่ะซุปดัมปลิ้นนะครับ เฉียวหลงเปา นะฮะไอ้ขนมจีบที่มีน้ำจิ้มนะครับนั้นซุปดัมปลิ้นเนี่ยนะครับก็คือ กัดแป้งนิดนึงแล้วมันมีน้ำซุปอยู่แล้วก็มีเหมือนเกี๊ยวเกี๊ยวหมูข้างในนะครับ แต่ร้านนี้เนี่ยเอกลักษณ์เขาจะมีหลากสีหลายสีให้เลือกนะครับ อพอดีเมื่อวานจำเวลาจำกัดและอีกอย่างหนึ่งผมตอนนี้โหลดแป้งอยู่ ไม่อยากทานพวกพวกนี้นะฮะเดี๋ยวไว้วิ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับไม่มีเวลาจะจะไป จัดมาให้นะครับ Paradise Dynasty นะฮะเฉาหลงเปานะครับ ซุปดัมปลิ้นนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปสนามบินนะครับไปรับลูกชายพอดีลูกชาย จะติดงานนะครับลูกชายทำทำงานอยู่นะครับก็เลย เขาเขาจับไฟล์มาเช้าวันนี้นะครับแล้วเดี๋ยว วันนี้เราก็จะไปรับ bib พร้อมกันแล้วเดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศ Expo ให้นะครับ ก็วันนี้นะฮะ เดี๋ยวจะงงกันไหมมัน ผมมาแบบบ้านๆเลยนะฮะก็คืออยากจะชักชวนนะครับใครเพื่อนๆนะครับ ที่อยากสนใจอยากจะวิ่งนะฮะนะครับเปลี่ยนบรรยากาศวิ่งมาราธอนหรือวิ่งเทรลหรือวิ่ง มีนะฮะ อัลตร้าในตำนานนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากลอง ฮ่องกงร้อย นะครับหรือฮ่องกง Ultra Series เนี่ยนะครับมีร้อยมีห้าสิบ นะฮะแล้วก็มียี่สิบนะครับ ultra น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหาข้อมูลนะครับแล้วก็นะฮะถ้ามีโอกาสด้วยไปเก็บภาพบรรยากาศมานะครับให้ชม นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปสนามเดี๋ยวผมขอตัวไปทานอาหารเช้าก่อนแล้วเดี๋ยวต้องไปสนามบินละ สายละนะครับโอเคครับไว้ เจอกัน Expo เริ่มเช้าวันใหม่ก็ต้องกาแฟหนึ่งแก้วนะครับ ไปถึงสนามบินนี่เจอนักวิ่ง elite นะฮะเกือบจะขอ wristband เขาแล้วนะครับเป็นที่ระลึกนะฮะเคนยานะครับ ลูกชายก็มาถึงเรียบร้อยนะครับ คุณแม่คิดถึงนะฮะเข้ากอดเลยนะครับ ก็เดินทางมา ต้องลุยงานนะครับวันนี้ก็เสร็จแล้วก็ต้องมาแวะที่นี่แหละครับ Jewel นะครับน้ำตก ครบทีมแล้วนะครับ แล้วทีนี้เราก็เดินทางมาที่สถานีเบฟรอนต์นะครับเพื่อที่จะมารับ bib ที่ Marina Expo มาถึงแล้วนะครับ Convention Marina Bay Sands นะครับ Marina Bay Sands ก็อยู่ข้างนอกนะครับอันนี้เป็น ศูนย์ convention เขานะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน ไปดูนะครับ Expo นะครับนี่เป็น รายการวิ่ง ต่างประเทศ นะครับ อยากมาสัมผัสบรรยากาศดูบ้างนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เราลองดูนะฮะ ก็เข้ารับ bib กันนะครับ ก็จะแบ่งช่องเลยนะฮะ half marathon Marathon นะครับ ก็เตรียมเอกสารนะครับจะมีหน้าจอในมือถือเราเนี่ยนะครับ คิว อาร์ code ที่เราลงทะเบียนนะครับ เขาจะส่งอีเมลมา เราก็โชว์หน้าจอนั้นนะครับ แล้วก็เตรียมพาสปอร์ตเราไว้ด้วยนะครับ ไอ ดี เรา สะดวกมากครับ เจ้าหน้าที่ที่นี่ friendly มากเลยนะครับ น่ารักมากนะครับ เป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับ แล้วก็พูดไทยได้นะครับ ก็สะดวกนะฮะ รวดเร็วนะครับ สิ่งที่ผมกังวลที่สุดนะครับ ก็คือผมไปอ่านเจอใน อะไรทำได้ไม่ได้พกได้อะไรเงี้ยนะครับ ในในเข้าไปในงานมาราธอนเนี่ยนะครับ หนึ่งในนั้นผมเห็นว่า no camera ผมก็เลยต้องถามเขาก่อนเลยครับว่าตกลงเนี่ยผมถือ GoPro ไปเนี่ยได้ไหมนะครับ ก็เป็นที่ข้องใจผมนะฮะ สุดท้ายก็ได้คำตอบได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ไม่เหมือนบ้านเรานะฮะ เราไม่ต้อง tap bib ด้วยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยเลย ตรงนี้เขายิงให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะฮะ จากตรงนี้นะครับ เสร็จพอเขาสแตมป์อะไรเสร็จเรียบร้อย จบแล้วครับ ทีนี้ก็ได้ไปเดินชม
Okay, there's a sticker behind.
บูธต่างๆใน
Put in the deposit bag.
Expo นะครับ
This is your uh, bib. So the, the timing chip sensor is here.
Okay.
Okay.
Yeah. But if I don't need, if I don't have anything to deposit, it's okay, right? I can, I can just,
It's okay. It's okay. Important.
and I, is this allowed? This is allowed, yeah? Yeah.
Yes, allowed. Yeah.
Okay. All right.
The important thing is the bib.
Yep. Okay.
You could have your own costume. It's okay.
Yeah. Okay.
Important is this one.
Okay.
<laughs> Records the time.
And and what are these? What are these for? Uh,
Uh, these one are just the
oh, the guy.
race information, you know, for the guide, et cetera.
Oh, okay. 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 Thank you. มาถึงอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานนี้นะครับ Expo นี่ก็คือ Wall of Fame นะฮะ ต้องจารึกไว้หน่อยนะฮะ DocKen was here นะครับ แล้วก็ลงชื่อไว้ให้หมดเลยครับ สมาชิกริมบึงเลสซิ่งนะฮะ เฮียเพ้งนะครับ โขงออโต้ตีนะฮะ โจ๊ก พี่เน่ง ใหญ่นะครับ โจ้ เอส ซี บี นะครับ พี่เป้นะฮะมาหมดฮะ สายฮานะครับ แล้วก็เฮียยศ โอ๊ตร้อยร้อยโลร้อยแซงนะครับ แล้วก็ทีมร้อยแซงนะฮะ ลงไว้ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะฮะ มาถึงบูธนี้นะครับ เป็นรองเท้าจีนนะฮะ Xtep นะครับ ที่ผมเคยรีวิวไว้นะครับ เวอร์ชันหนึ่งนะฮะ ก็ต้องขอบคุณเทนเทนนะครับ ที่ให้ยืมรองเท้า Xtep คู่หนึ่งมานะครับ มารีวิวนะฮะ มารีวิวร่วมกันนะครับคู่นี้เป็นเวอร์ชันสามนะครับ แต่เรื่องรองเท้านิดนึงนะฮะ ตอนนี้เนี่ย เรื่องคาร์บอนคาร์บอนเนี่ยผมมีนะฮะ แต่ตอนนี้ไม่ได้ใส่เลยครับ ผมมาอันต้านี่คือทิ้งความเร็วนะฮะ อีแตกครับ ก็ต้องขอบคุณคุณเวนะฮะ วีอิงนะครับ แล้วก็ขอบคุณใหญ่ด้วยนะฮะ ที่ป้ายยาผมนะฮะ จนกระทั่งติดใจเลยนะครับ อีแตกนะฮะ ร้อยโลร้อยไมล์จบมาแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ใช้ Altra ด้วยนะครับ long run ของผมนะฮะเหตุผลก็เพราะหน้าหน้าเท้ากว้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้ วิ่ง Altra เนี่ยนะครับ ไปเรื่อยๆนะฮะ zero drop สบายๆครับ ตอนนี้ก็มาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็นึกว่าทางออกแล้วนะฮะที่ไหนได้ยังยังไม่หมดนะฮะเอ็กซ์โปนี้นะครับ เดินมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาสะดุดบูธซ้ายมือเนี่ยนะครับ ลากูน่าภูเก็ตมาราธอนครับ มาเปิดบูธที่นี่เลยนะฮะ แล้วตอนนี้เขามีโปรนะฮะ ก็คือสมัครตอนนี้นะครับ ได้ราคาพิเศษถูกกว่า Early Bird อีกครับนะฮะ ใครสนใจก็เข้าไปได้นะฮะ อันนี้ก็โดนโดนป้ายยาเรียบร้อยครับผมเอาแล้วนะครับ ยิง คิว อาร์ code ไปลงชื่อไว้เรียบร้อยฮะนะครับ ก็งานนี้วิ่งมิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แล้วก็เป็นงานที่พี่ตูนวิ่งด้วยนะฮะ ใครสนใจอยากจะไปวิ่งกับพี่ตูนนะฮะ ก็มาได้นะครับ ตอนนี้มีโปรพิเศษนะครับ ถูกกว่า Early Bird นะฮะ Super Sport Laguna Phuket Marathon นะครับ มาเรียบร้อยฮะ โดนป้ายยาครับ เออ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ บูธต่อไปจะโดนป้ายยางานไหนครับนะฮะ มาราธอนนะครับ จะเป็นในประเทศหรือนอกประเทศนะฮะ โอ้เทพคลิปนะฮะ อันนี้ถ่ายนะครับโคโรสไทยแลนด์นะฮะ ถ้าผ่านมาทางนี้ก็อยากจะสปอนเซอร์นักวิ่งกากๆคนหนึ่งก็เชิญได้นะครับ มาถึงบูธนี้นะฮะ เรียบร้อยครับ โดนป้ายยานะฮะ ลูกชายนะครับ เจอสาวเวียดนาม โอ้โห แต่ไอตัวผมนี่ไม่สนใจครับ ผมขอเนี่ยหมวกนะอยากได้หมวก เขาบอกไม่ได้อยู่ต้องลงทะเบียน เรียบร้อยสิครับ งานเข้า แต่ยังไงแล้วนี่ก็ขอจบ Standard Chartered Singapore Marathon พรุ่งนี้ก่อนนะครับ เอาละคลิปนี้นะฮะ ขอเพียงพอกับเท่านี้นะฮะ ไปพักผ่อนแล้วครับ